แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ เทพเซียนสงครามไร้พ่ายแห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ 47 ฟุบ ชิวตุม ใครเป็นคนโยนก้อนอิฐ เอ้ยพี่เป้า ดูมันอวดดีสิครับ มันไม่เห็นพี่อยู่ในสายตาเลย เก่งนักเหรอเองดีมาก บุกยา เฮ้ คนเยอะขนาดนี้ อูชิงจะเป็นไรไหม เฮ้อ ถ้าฟังที่ผมพูดแต่แรก ก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก แถวนี้ใครจะกล้าหาเรื่องพี่เป้าจือบ้าง นอกจากอยากหาที่เรื่องตาย ฟุบหลบมีดเชื่อต่อย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตีลังกา ชุบ ฟุบ ตูม พระเอกยังเก่ง ติชติช ต่อกันตอนที่ 48 กันนะครับ มีแต่ฉากต่อสู้เลยนะครับ อะไรกัน มันทำได้ยังไงไม่จริง ฉันจะถามอีกครั้ง ใครโยนอิฐ มันครับ มันเป็นคนโยนผมไม่เกี่ยว ผมก็แค่อยากทักทาย เพียติช เอื้อ ชุบฟุบ มือขาดมือขาด บอกให้ฉันคุกเข่าเหรอ ลองพูดคำที่แกพูดเมื่อกี้ทั้งหมด อีกทีสิ คือว่าเรื่องนั้นมันก็แค่เข้าใจผิดครับ ที่จริงๆฮัลโหล เป้าจื้อ วิธีการต้อนรับเตรียมถึงไหนแล้ว เฮ้ยลูกพี่รีบมาเถอะครับสถานการณ์แย่แล้ว มีคนมารบกวนครับ อะไรนะ ไอ้ห่าเอ้ยใครหน้าไหนวะกลับมาทำเรื่องตัววุ่นวาย รออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวฉันจะเข้าไปฆ่ามันเอง จบตอนแล้วนะครับ <laughs> สั้นเกิน <laughs> อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม กด Subscribe กระดิ่ง ด้วยนะครับ